จะเลือกใครระหว่างแม่กับเมีย
โอ้โห ผลักไสเมียเลย อยู่กับแม่ครับ
เป็นลูกกตัญญูดีมาก
เรียบร้อยโสดตลอดชีวิต
วันหนึ่งแม่ตายไปก็อยู่คนเดียว
อ่ะแต่ถ้าอยู่กับเมียเลยก็กลายเป็นลูกอกตัญญูอีก
ใช่ คนที่จะไม่ให้เกิดคำนี้ได้ดีที่สุดอะแม่มีความรู้สึกว่าต้องเป็นแม่ ที่จะไม่ผลักให้ลูกไปอยู่ในสถานะ
อ๋อ
แม่จะไม่มีวันปล่อยให้ลูกเนี่ยไปยืนอยู่ตรงนั้นเด็ดขาด
กลายเป็นคลิปว่อนโซเชียลเลยนะคะคุณผู้ชมหลังจากที่มีชาวเน็ตค่ะได้แชร์คลิปหมอแม่ภาวินค่ะที่เป็นอินฟลูแม่ลูกนะคะเป็นอินฟลูเอนเซอร์คนดังนี่แหละค่ะคุณผู้ชมที่จะออกมาอัดคลิปพูดในเรื่องของความรักคู่กันนะคะก็กลายเป็นคลิปไวรัลมาหลากหลายคลิปมาแล้วค่ะอย่างคลิปนี้ก็เช่นกันค่ะหมอแม่ภาวินเนี่ยออกมาพูดถึงคอนเทนต์ที่ว่าเมียกับแม่จะเลือกใครค่ะคราวนี้นะคะเล่นเอาชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมทัศนคติของคุณแม่มากๆเลยจะเป็นอย่างไรบ้างติดตามรับชมค่ะ เคยเป็นข่าวโด่งดังอยู่ช่วงหนึ่งสำหรับคลิปไวรัลของคุณภาวินที่ได้ทำคลิปน่ารักน่ารักผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวหลังเจ้าตัวเรียนจบปริญญาและอยากให้แม่มาถ่ายรูปชุดครุยให้ตนเองตอนแรกคุณแม่ก็บอกว่าถ่ายรูปไม่เป็นสุดท้ายแม่ก็ยอมมาเป็นตากล้องให้ในวันที่ลูกประสบความสำเร็จไปอีกขั้นกลายเป็นโมเมนต์สุดอบอุ่นมากๆเลยล่ะค่ะหลังจากนั้นเราก็จะได้เห็นคลิปความน่ารักของทั้งคู่อยู่เสมอด้วยการทำคอนเทนต์ให้แง่คิดหากว่าลูกมีแฟนแม่จะรู้สึกยังไงหรือมุมมองความรักต่างๆรวมไปถึงในอนาคตถ้าแม่มีลูกสะใภ้แม่ควรจะวางตัวยังไงล่าสุดโซเชียลได้แชร์คลิปของหมอแม่และภาวินที่ได้อัดคลิปพูดถึงในหัวข้อที่ว่าเธอจะเลือกใครระหว่างแม่กับเมียถ้าวันหนึ่งเราเลือกแม่คนก็จะบอกว่าเราเป็นลูกกตัญญูดีมากแต่ถ้าเผื่อเราเลือกเมียอยู่กับเมียเลยก็กลายเป็นลูกอกตัญญูมันก็จะด่ากันสามบ้านแปดบ้านว่าเราอกตัญญูทิ้งแม่เลือกเมียดูสิแม่เลี้ยงมาคนที่ทำให้เกิดคำนี้ได้ดีที่สุดแม่รู้สึกว่าต้องเป็นแม่ที่จะไม่ผลักให้ลูกไปอยู่ในสถานะอย่างนั้นแม่จะไม่มีวันปล่อยให้ลูกไปยืนอยู่ตรงนั้นเด็ดขาดเพราะไม่ว่าลูกจะเลือกทางไหนลูกก็ไม่มีความสุข
จะเลือกใครระหว่างแม่กับเมีย
โอ้โหแม่ผลักไสเมียเลย อยู่กับแม่ครับ
เป็นลูกกตัญญูดีมาก
เรียบร้อยโสดตลอดชีวิต
วันหนึ่งแม่ตายไปก็อยู่คนเดียว
อ่ะแต่ถ้าอยู่กับเมียเลยก็กลายเป็นลูกอกตัญญูอีก
ใช่ใช่คนก็ด่ากันสามบ้านแปดบ้านบ้านพี่น้องก็รุมด่าเลยโอ้มันอกตัญญูทิ้งแม่เลือกเมียดูที่แม่เลี้ยงมา
ก็ไม่ได้ เลือกยังไงก็แย่
คนที่จะไม่ให้เกิดคำนี้ได้ดีที่สุดอะแม่มีความรู้สึกว่าต้องเป็นแม่ ที่จะไม่ผลักให้ลูกไปอยู่ในสถานะอย่างนั้นแม่จะไม่มีวันปล่อยให้ลูกเนี่ยไปยืนอยู่ตรงนั้นเด็ดขาดเพราะว่าไม่ว่าลูกจะเลือกทางไหนลูกก็ไม่มีความสุขไงเรื่องแบบนี้มันเฉพาะลูกกับลูกสะใภ้เนี่ยสองคนแล้วตั้งใจจะให้มันดีเนี่ยมันไม่ได้ไงมันต้องแม่ด้วยไงแม่ก็ต้องเป็นคนที่ตั้งใจจะให้ลูกและลูกสะใภ้มีความสุขด้วยเหมือนกัน
อ๋อ
และจากคลิปนี้ค่ะก็ทำให้มีชาวเน็ตหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชมหมอแม่บอกว่าแม่แห่งชาติหมอแม่น่ารักมากที่สุด คุณแม่ทัศนคติดีมากที่สุด แม่คือความสุขของลูก แม่ที่คอย support ลูกในเวลาที่ลูกต้องการข้อคิดดีๆ เราก็คิดแบบนี้ ขอบคุณในความคิดดีๆ ใช่ แม่ต้องเลือกให้ลูกมีความสุข คุณหมอพูดได้ชัดเจนมากค่ะ พูดดีมากเลย ใช่ เราเป็นแม่เหมือนกัน สุดยอดคุณแม่ค่ะ ขอให้ลูกมีความสุข แม่ก็ดีใจ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์เห็นด้วยกับหมอแม่ภาวินมากๆเลยนะคะ ที่มีการแสดงความคิดให้แง่คิดให้เหตุผลกรณีที่ว่าเมียกับแม่จะเลือกใครนะคะ บางคนบอกว่าถ้าเลือกเมียก็จะอกตัญญูแม่ บางคนบอกว่าเลือกแม่นะคะ ก็ต้องอยู่กับแม่ตลอดไปก็กลายเป็นคนที่มีความกตัญญูค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเชื่อว่าแม่ๆทุกๆคนนะคะ อยากจะเห็นลูกๆของเรามีความสุขแล้วค่ะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ